สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ พบกับผมหนุ่มบ้านทุ่งครับสบายสบายสไตล์หนุ่มบ้านทุ่งครับกับวิถีบ้านบ้าน เรื่องราวที่เป็นบ้านบ้านแท้เลยทีเดียวนะครับห่างหายจาก การเฮ็ดคลิป นะครับธรรมชาติท้องไห้ท้องนาไปพอสมควรนะครับเนื่องจาก โอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำท่วมพี่น้องครับ ก็พูดในเรื่องของโควิดเนาะพี่น้องเนาะก็ยัง ก็ยัง เอ่อ นี้เป็นนะครับเปิดประเทศแล้ว นะครับระมัดระวังตัวกัน ก็ยังอยู่ในเรื่องของ อยู่ห่างล้างมือนะครับป้องกันตัวเองโดยการ สวมหน้ากากอนามัยพกเจลไป นะครับสวมจากสองสามสั้นนะครับส่วนมากก็ ฉีดวัคซีนกันบ้างแล้วนะครับสองเข็มสามเข็มสี่เข็มแล้วแต่ นะครับนุ่มมันทุ่งก็สองเข็มละ เมื่อนี้กับบรรยากาศของการมะเขียเฟียงพี่น้องครับ เอ่อ ต้องบอกว่าวิถีเหล่านี้มันหายไปโดนพี่น้องครับ นะครับบอบอค่อยมีให้เห็น ก็ <coughs> ปกติเขาก็จะเห็น ในเรื่องของ เอ่อ เอารถมาอัดเนาะ นะครับ เอารถมาอัด แต่อันนี้นุ่มมันทุ่งจะ ตอนนั้นตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะเอารถมาอัดพี่น้องครับแต่ว่า รถมันลงบ่ได้ ฝนมันตกตลอดนะครับน้ำมีตลอด ก็เป็นโอกาสดี ก็เลย ได้มาเคลียร์ เพื่อจะไปเอาไปล้อมพี่น้องครับไปล้อมสูงๆเฮ็ดไม้ปักไว้คือไหมก่อน นะครับผู้เฒ่าผู้แก่เฮ็ดไม้ปักก็เอางัวควาย มาล้อมไว้ให้กินย้ำค่ำย้ำคืนย้ำบ่ได้เอาไปเลี้ยง หญ้า แต่ฟางเนี่ยต้องจริงๆเป็นเป็นสิ่งที่มีมูลค่านะปัจจุบันเนี่ยอัดไปขายพี่น้องครับก้อนนึงเนี่ย โอ้หลายสิบบาทพี่น้องครับยี่สิบสามสิบบาทนะ ปัจจุบันนะครับแต่มูลค่ามันมากกว่านั้น นะครับเอาไปทำเห็ดฟางก็ได้ไปไว้ให้ไก่เคียก็ได้เอาไปไว้จูดไว้ห้องหางไก่โอ้ทำได้เยอะแยะมากมายนะครับ และฤดูกาลนึงก็จะมีฤดูกาลทำนาเท่านั้น นะครับอันนี้ก็คือ เรื่องของ ก็จะบอกว่า แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงก็ว่าได้เนาะศาสตร์พระราชาแต่ว่าเป็นวิถี บ้านๆนะครับที่ บ่ค่อยบ่ค่อยมี ให้เห็นพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเคลียร์ไปก่อนจากน้อยก็ที่เอา เอารถอีต๊อกมาเข็นพี่น้อง เคลียร์ล้อมๆไว้ เฮ็ด กองกองสูงๆไว้ <coughs> แล้วก็ เดี๋ยวที่เอารถอีต๊อกมาเข็น เข็นไปล้อมไว้ ปีนี้ฝนดีหามันหนาว เอาไปก่อไฟผิงพี่น้องครับ ก็ เป็นวิถีบ้านๆเลยก็คิดถึง นะครับคิดถึง พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเศรษฐกิจที่เฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องครับ นะครับทำอะไรก็ ลำบาก ก็ไม่รู้ว่าอีก กี่ปี เศรษฐกิจมันยังติดฟื้นขึ้นมา แต่เราก็ ลืมไปนะครับว่า จริงๆการอยู่แบบวิถีบ้านๆก็ทำให้เราอยู่ได้แต่ปัญหาหนึ่ง <laughs> ที่มันอยู่บ่ค่อยได้ก็คือ มันเป็นหนี้เป็นสินเขาหลายนี่แล้วพี่น้องเนาะมันไปสร้างหนี้สร้างสิน เฮ็ดหยังก็บ่ บ่ค่อยดีพี่น้องช่วงนี้เนาะ นะครับ หนุ่มบ้านทุ่งเฮ็ด ธุรกิจ เออก็ คนที่เขาเสียใจได้ คิดว่าเชื่อใจได้ก็เชื่อใจไม่ได้พี่น้อง นะครับ โดนโกงไปกันหลาย จักเสียจังไหนนะครับก็ แจ้งความไป ฝาก ถึง นะครับอย่าไปโกงกันหลายเด้อพี่น้องเอ้ยทุกคน ทุกข์ยากลำบากเพราะกัน นะครับ มีกับไส้เขาบ่มีก็อย่าไป เฮ็ดให้ตัวเอง <coughs> มีปัญหาอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น นะครับ มื้อนี้กับกองได้หลายอยู่ นะครับน่าจะได้ น่าจะได้สักเที่ยวหนึ่ง เดี๋ยวมือวางก็มาเฮ็ดเฮ็ดไว้พอแล้วแล้วก็ อ๋อ เอารถมาเข็นแล้วก็สิไปล้อมล้อม แล้วก็ ล้อมล้อมแล้วก็ว่าสิ เฮ็ดห่างน้อยพี่น้องครับไม่เฮ็ดห่างน้อยอยู่ นะครับ อยู่ อ๋อในสวนกล้วย ย้ำนั่นก็มานอนมองเบิงทงนา นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ เพื่อพี่น้องหมู่พวกมาเที่ยวเนาะ ก็เฮ็ดห่างน้อยมุ้งแฝกไว้ แค่จักอันมีหมอนมีมุ้ง นอนเบิงฟ้ามองเบิงทุ่งนาโจงโปง ก็อีกจักประมาณปีใหม่ครับพี่น้องครับหมู่พวก ทั้งหลายมาเที่ยวมากินต้มไก่กันเนาะ <laughs> ไก่กันหลังจากเหลือจากน้ำท่วมก็เริ่มออกลูกออกหลาน นะครับก็คิดฮอดคิดถึงนะครับอย่างไรก็ต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะครับ ส่วนหนึ่งมันส่วนหนึ่งที่หนุ่มบ้านทุ่งได้ลงไฮลงน้านี่ก็ได้ในเรื่องของสุขภาพในก็เฮ็ดเล่นๆครับ ทำเล่นๆได้สุขภาพแต่สิ่งสำคัญเนี่ย เงินทองทั้งนั้นเลยครับมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยครับ สิ่งที่เป็นมูลค่าทั้งนั้นเลย นะครับ ก็เลย อยาก เอ่อ ทำคลิปให้พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน ก็คิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงพี่ใหญ่เราห่างหายไปนานที่อยู่ เอ่ออาริโซนาเนาะนะครับคิดถึงเพื่อนเมธที่อยู่ เอ่ออังกฤษด้วยแล้วก็หลายๆท่านนะครับ เอ่อพี่น้องเขาอยู่ทั่วประเทศนะครับอย่างไรก็ต้องต่อสู้ไปนะครับ หนุ่มบ้านทุ่งก็เจอปัญหาหลายพี่น้องครับ ปวดหัวคัก ซุ้มท้วงหนีก็ท้วง <laughs> ซุ้มเข้าไปท้วงเขาก็ท้วงพวกลบก็ลบพวกหนีก็หนีโอ้โหมัน มันแย่ครับเพราะนั้นถ้าเกิดเรา เอาจิตใจห่อเหี่ยวไปกับเรื่องที่โอ้ยหนีก็หลายท้วงไผก็บ่ได้เขาโกง ปวดใจครับพี่น้องครับเราก็เลย มารีแลกซ์ นะครับมา เอ่อออกกำลังกายแล้วก็ได้ประโยชน์ครับ ได้หลายกล่องนะครับมื้อนี้เป็นสิบยี่สิบกล่องน้อยๆ นะครับเดี๋ยวก็จะเอารถมาเข็น นะครับก็เฮ็ดไปเรื่อยครับเฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อย นะครับ พอดีตอนแรกเพิ่นเกี่ยวใหม่ๆเลยเฮ็ดบ่ทันฝนมันตก นะครับมันเปียกเบิดนี่ก็พอได้พอได้พอเฮาพอได้ไป เอาไปเฮ็ดหยังเฮาก็จะไปเลี้ยงสวยๆเฮ็ดแล้วเดี๋ยวเลี้ยงไว้ อยากได้จักสองสามกล่องงามๆพี่น้อง <coughs> กล่องแหลมๆสมัยก่อนเอาไม้ตั้งเนาะแล้วก็ล้อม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  ที่เฮาเห็นสมัย ยุคยี่สิบสามสิบปีมาแล้วตอนนี้ไม่เห็นแต่เดี๋ยวหนุ่มบ้านทุ่งจะเฮ็ด นะครับก็ฝาก ความคิดถึงนะครับเป็นกำลังใจ ให้กับทุกท่านที่ดังต่อสู้หนุ่มบ้านทุ่งกับที่ต่อสู้ไปนะครับอะไรเกิดขึ้นมาก็ต้องสู้นะครับ ต้องยอมรับแล้วก็ปรับตัว ให้ได้นะครับ ยังไงต้องอยู่พี่น้องครับอยู่เพื่อคนที่เรารักและรักเราอยู่ด้วยความหวัง นะครับอยู่ด้วยพลังบวก อยู่ด้วยความรู้สึกดีๆ ผู้ใดบ่ดีก็สร้างหัวมันเฮาก็จะดีของเฮาอย่างที่ล่ะ นะครับ ก็ สิ่งที่เราเราเราทำอะไรไปเราก็ต้องยอมรับมันนะครับในการยอมรับเราก็ต้องพร้อมที่จะแก้ปัญหาพร้อมที่จะปรับตัว นะครับพร้อมที่จะต่อสู้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องทุกคนเนาะ นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้สั้นๆแล้วก่อน นะครับเดี๋ยวก็ดีคอยทยอยเฮ็ดมาบางทีก็เหนื่อยเครียด <laughs> โอ้ยเครียดบางหันไปน้ำหาไก่งวง เอาไก่งวงมาสองตัวกำลังไข่กำลังสิออกลูกปีนี้พี่น้องกำลังสิฟัก เดี๋ยวก็ดี ฟาร์มหนูก็สิเกิดแล้วบางหันก็ น้ำท่วมย่างคักเลยพี่น้องครับไก่กาเป็ดห่านแพะเพอโอ้ยไปน้ำน้ำก็หลายคักตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มตั้งโตไหมนะครับ เริ่มตั้งโตไหมผู้ไหนติดหนี้ติดสินกลับมาคืนเด้อนะครับ เขาก็บ่อยาก ไม่อยากมีศัตรูแต่ว่า ก็ซอยกันพี่น้องครับทุกคนมีปัญหาหมดนะครับปัญหาตัวเองอย่าไปสร้างให้สร้างให้คนรอบข้างนะครับปัญหาตัวเองเราค่อยๆแก้เองจริงๆทุกเรื่องทุกเรื่องราวของปัญหามีทางออกเบิดครับพี่น้องครับมันมีทางออกเบิดแหละครับ แต่มันจะออกได้ช้าได้เร็วนะครับออกด้วยวิธีไหนต้องใช้สติ นะครับใช้สตินะครับใช้ความละเอียด รอบคอบใจเย็นๆพี่น้องครับบางเทื่อนุ่มบ้านทุ่งก็อึดอัดอึดอัดแต่ก็อาศัยธรรมะขององค์พระบาทสมเด็จ เอ่อพ่อล้อเก้านะครับแล้วก็ ของ ศาสนานะครับของศาสนาพุทธ นะครับของพระศาสดานะครับ ก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปเพราะปัญหาทุกปัญหาก็คือปมปมนึง เขายังค้ำบ่ถือ มันก็ยังเป็นปมอยู่หั่นนะครับแต่ค่อยๆสาวค่อยๆเฮ็ดใจเย็นๆนะครับ คือคือแหมันพันกันดางอะครับดางตะข่ายที่เราไปดักปลาพันกันอยู่ซื้อกับพันกันสายโทรศัพท์เนี่ยครับสายโทรศัพท์หูฟังเนี่ยครับ เอาวางไว้ซื้อก็พันกันครับดังนั้นค่อยๆหาปม นะครับค่อยๆแก้กันไป ถ้ายังอยู่ดีมีแห้งพี่น้องครับก็ที่เฮ็ดคลิปมารบกวนพี่น้องอย่างซี่แหละครับเรื่อยๆนะครับขอให้มีความสุขในการต่อสู้นะครับ เพราะนั้นเศรษฐกิจที่เป็นอย่างไรขอให้อยู่ในแนวยึด คำสอนของพ่อหลวงล้อเก้านะครับเศรษฐกิจพอเพียง นะครับก็อยู่ไปนะครับปกติบางคนก็ได้ทิ้งไปแล้วบางคนก็จุดไฟ แต่นุ่มมันทุ่งเดี๋ยวสิ่งค่อยๆเก็บเก็บได้ซ้ำใดก็ทำนั่นบ่บ่ได้หมายความว่าต้องเก็บให้เบิดครับกำลังมีเท่าไหร่ก็ค่อยๆเฮ็ดไปเก็บได้ที่นิดได้หน่อย ก็ ก็ที่ได้ เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ ก็พูดนะครับพี่น้อง ก็หลายอยู่นะครับหลายอยู่ที่ เก็บแถวๆพุ่นนะครับ เดี๋ยวก็ สิค่อยๆ ขยับทีละนิดละน้อยนะครับเดี๋ยวเฮ็ดกล่องเพียง นะครับให้พี่น้องได้ชมกันนะครับอันนี้วิถีบ้านๆนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังท้อที่กำลังต่อสู้ที่กำลังประสบปัญหา เขาเหมือนเหมือนกันครับว่าแต่ใครจะมีปัญหาน้อยปัญหามากนะครับเราเหมือนเหมือนกันหมด ว่าแต่ใครจะมีสติมากสติน้อยว่าแต่ใครจะแก้ไข เอ่อสติแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไรก็ขอให้มีความสุขนะครับ ขอให้ อยู่กันต่อสู้กันไป นะครับ เพื่อที่จะ ได้ มีลมหายใจอยู่นะครับสร้างประโยชน์ให้สังคมสร้างประโยชน์ให้ครอบครัวทำประโยชน์ให้คนที่เรารักนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับขอให้มีความสุขครับผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ